ถ้าคุณกำลังจะซื้อหูฟังนะครับ แล้วไม่หยิบรุ่นนี้มาพิจารณา ผมมองว่าพลาดครับกับ Edifier H9 ครับ เดี๋ยววันนี้มารีวิวให้ดูกันครับ สวัสดีทุกท่านครับ ผมเปิมจากช่อง POLYPIG นะครับ แล้ววันนี้ก็อยู่กับหูฟัง Edifier H9 นะครับ พร้อมกับส้มปล่อยครับ เดี๋ยวส้มปล่อยก็มาเข้าเฟรมเองแหละครับผมนะ อยู่ข้างหลังครับผม ขอบอกเลยว่าหูฟังรุ่นเนี่ยเป็นอะไรที่ครบเครื่องมากในราคา 1,499 บาท คือดูดีจริงๆ ฟีเจอร์ดีจริงๆ คุณภาพดีจริงๆ นะฮะ ต้องบอกเลยว่าหูฟัง Edifier H9 รุ่นนี้มีฟีเจอร์อัดแน่นจริงๆมี Adaptive Noise Cancellation Driver ขนาด 40 มิล เป็น Diaphragm แบบไทเทเนียม เน่ Bluetooth 5.4 คือเวอร์ชันล่าสุดเลยเชื่อมต่อไว เสถียร มี game mode มี Spatial Audio และที่สำคัญแบตเตอรี่อยู่ได้ 75 ชั่วโมงนะครับผม 75 ชั่วโมงฟังไม่ผิดถ้าเกิดปิด ANC แต่ถ้าเกิดเปิด ANC ก็อยู่ได้ถึง 45 ชั่วโมง มันเกินวันไปอีกอะเกือบ 2 วันนะครับผมก็หลังจากที่ได้ลองใช้มาแล้วเนี่ย เอ้ย อยากแนะนำจริงๆนะครับผมมาป้ายยากันเลยวันนี้ อย่างแรกครับผมอยากให้ดูงานประกอบงานดีไซน์ก่อน เขาบอกว่าหูฟังอันเนี้ยพับได้ นี่มันพับได้อย่างนี้เลย นี่มันทำให้พกง่าย ก็คือพับใส่ได้เลยง่ายๆนะครับนี่ใส่เข้าไป สบายๆ ชิวๆนะครับผม แล้วตัววัสดุเนี่ยผมบอกเลยนะว่าผมเนี่ยก็เป็นลูกค้า Edifier อยู่แล้วอย่างไอชุดเครื่องเสียงข้างหลังเนี่ยผมก็ใช้ลำโพงของ Edifier นะครับผมพอมาเจอหูฟังเนี่ยก็รู้สึกได้เลยว่าเขามีมาตรฐานในการดีไซน์ที่ค่อนข้างสูง การออกแบบงานประกอบต่างๆทำได้ออกมาเนี้ยบแน่นหนาดีเลยทีเดียวนะครับไม่ว่าจะเป็นข้อต่อต่างๆ การพับการม้วนอะไรเงี้ยคือเวลาเราใช้แล้วเรารู้สึกว่าเรามั่นใจในคุณภาพของเขาว่ามันจะไม่พังง่าย มันจะไม่ป๊อกแป๊กแน่นอนอะเวลาใช้ไปไหนใส่กับตัวอะไรเงี้ยสมมติเราห้อยไปอย่างเงี้ยเราก็ไม่ได้รู้สึกแบบเคอะเขินอะไรคือหูฟังมันดูดีอะครับผมสีที่ผมได้มาเนี่ยนะครับเป็นสี ivory ฮะก็คือสีงาช้าง ซึ่งจริงๆเนี่ยเขามีให้เลือก3สีก็คือจะมีสีดำสีเทาแล้วก็สี ivory นะครับผมซึ่งผมมองว่าสีที่เขาออกแบบมาเนี่ยค่อนข้างที่จะยูนิเซ็กซ์เลยนะครับผมอย่างสี ivory ที่ผมลองใช้ดูเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะใช้ได้แบบไม่เคอะเขินอะอย่างผมชอบใส่เสื้อดำใช่ปะแล้วพอเวลาผมใช้หูฟังสีขาวสี ivory อย่างเงี้ย ใส่เข้าไป เอ้ย มันก็ดูตัดกันดี มันแบบไม่ได้ดูแบบ อ่อนหวานอ่อนนุ่มจนเกินไป มันแบบยังเข้ากันได้ ต่อให้เราเป็นผู้ชายก็ตาม หรือถ้าผู้หญิงจะซื้อผมมองว่าเหมาะมากสำหรับสี ivory นี้นะครับผม ทีนี้รอบๆตัวหูฟังเนี่ยประกอบไปด้วยอะไรบ้าง อ่ะ ด้านบนก่อน ส่วนสวมหัวนะครับ ส่วนตรงเนี้ย จะเป็นหนังหุ้มรอบที่รองศีรษะเราเลย แล้วด้านในก็จะมีฟองน้ำนุ่มๆนะครับผม ไว้กันเวลากดหัวเราดูดีเลย วัสดุภายนอกส่วนใหญ่จะเป็นพลาสติกนะครับ แต่เป็นพลาสติกที่เนื้อค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะครับผม แล้วก็จะมีสกรีนด้านในเป็น L กับ R นะครับ ก็คือด้านนี้ก็จะมีเป็นสัญลักษณ์มาตรฐานต่างๆนะครับ ตัวหูฟังเนี่ยนะครับผมด้านในก่อน ด้านที่ต้องสัมผัสกับใบหูเราจะเป็น Memory Foam นะครับทำให้เวลาเราใส่เข้าไปเนี่ยหนึ่งเลยมันนิ่ม ใส่สบาย นิ่ม ใส่ทั้งวัน อากาศแบบเมืองไทยใส่แล้วอยู่ไม่ค่อยอึดอัดมากมาย 2 คือมันจะช่วยซีลหูเราให้เป็น passive noise cancellation ก็คือตัว headphone เนี่ยเวลาเราใส่หูไปมันก็ตัดเสียงได้ระดับหนึ่งแล้ว ซึ่งก็ถือว่าทำได้ดีเลยทีเดียว แล้วก็จะมีเป็น ผ้าด้านในนะครับผมที่จะคอยกันไม่ให้มีเศษอะไรเนี่ยเข้าไปโดนนะครับตัวไดอะแฟรมข้างในนะฮะ ทีนี้ตัวด้านหลังครับ ถ้ามองเงี้ยคือจะเหมือนกันโลโก้ Edifier อย่างนี้ แล้วก็ตรงนี้ที่เป็นจุดๆดำๆเนี่ย จะเป็นไมค์ที่ใช้ฟังเสียงภายนอก ซึ่งไมค์ที่ผมดูเนี่ยนะครับจะมีข้างละ 2 ตัวที่ใช้ฟังเสียงภายนอก ก็คือจะมีตรงนี้ข้างในด้วยเห็นไหม แล้วก็จะมีข้างหลังตรงนี้ ซึ่งถือว่าตัดเสียงได้ดีเลยทีเดียวนะครับผมดีมากเลยดีดีเกินราคา ผิวสัมผัสเนี่ยคือดูดีเลยทีเดียวนะครับ ด้านล่างฝั่งขวามือก็จะเป็นปุ่มควบคุมต่างๆ คือเขาเอาไว้ขวามือเนี่ยเพื่อที่เวลาเราใส่เข้าไปเนี่ยนะครับ มันจะได้ใช้มือขวาเนี่ยในการปรับต่างๆได้ง่ายดายนะฮะ ปุ่มเนี่ยมีทั้งหมด 4 ปุ่มใช้งานง่ายๆ กดวนไปวนมาเนี่ยผมว่าเล่นแป๊บเดียว เปิดคู่มือเขาจะมีฟีเจอร์บอกอยู่ว่ากดอันนี้กี่ครั้งจะเป็นเปิด Spatial Audio นะ กดอันนี้กี่ครั้งจะเป็น game mode กดอันนี้กี่ครั้งจะเป็นตัดเสียงรบกวนนะ เขามีบอกหมดนะครับ อ่านคู่มือกันด้วยนะฮะ แล้วก็จะมีพอร์ต USB-C ครับผม แล้วก็จะมีไฟที่จะบอกสถานะนะครับ แล้วก็จะมีตัวไมค์ในการสนทนานะครับผม ซึ่งการชาร์จนะครับเขาบอกว่ามี fast charge 15 นาทีใช้ได้ 10 ชั่วโมงครับผม คือชาร์จแป๊บเดียวอ่ะ ก็คือใช้ได้ยาวๆเลยนะฮะ เวลาใครพกไปไหนเนี่ย ยิ่งหูฟังที่แบตอืดๆแบบเนี้ย มักจะอะไรลืมชาร์จแบตหยิบมาใช้ทีอ้าวแบตหมดไม่เป็นไร ก่อนออกจากออฟฟิศเลิกงานเราเสียบชาร์จแป๊บเดียวนะครับผมแล้วก็ออกไปเดินทางกลับบ้านนั่งรถไฟฟ้าอะไรสบายๆนะฮะสามารถฟังได้จนถึงบ้าน แต่นะครับผมเขาแนะนำเนี่ยเขียนไว้ข้างกล่องเลยว่า ให้ใช้อะแดปเตอร์แค่ 3-5 วัตต์เท่านั้นนะครับ ก็คือ อะแดปเตอร์ชาร์จธรรมดาธรรมดาเลยคือ ไม่ค่อยแนะนำให้ใช้อะแดปเตอร์ที่จ่ายไฟสูงๆเท่าไหร่ บางคนใช้แบบแล็ปท็อปไงเป็น USB-C แบตหมดปุ๊บเอาที่ชาร์จแล็ปท็อปมาเสียบหูฟังเลย ถามว่าชาร์จได้ไหมชาร์จได้ แต่ไม่แนะนำให้ทำอย่างนั้นบ่อยๆ เพราะอาจจะมีผลต่อแผงวงจรหรือแบตเตอรี่ หรือว่าระบบการชาร์จของเขาได้นะครับ เดี๋ยวหูฟังเสียนะครับ จะหาว่าไม่เตือนกันนะ ทีนี้ครับพอเราพูดกันถึงงานประกอบไปแล้ว เรามาพูดกันถึงเสียงกันบ้างดีกว่าการใช้งาน เขาเก็บทุกย่านได้แบบค่อนข้างที่จะทำได้ดีเลยทีเดียวใน rate ราคานี้นะครับผมสูง ใส เคลียร์ ชัดนะครับ สามารถที่จะฟังเสียงร้องเสียงกีตาร์อะไรได้ชัดเจน เสียงเบสอันเนี้ยนุ่มลึก ลูกใหญ่นะครับผมไม่บวมแต่ใหญ่นุ่มอบอวล อันเนี้ยฟังแล้วรู้สึกดีนะครับผม Soundstage กำลังดี มาแบบกว้างกำลังดีไม่กว้างจนเกินไป แต่เดี๋ยวมีอีกฟีเจอร์หนึ่งที่เหมาะสำหรับคนที่ชอบ Soundstage ใหญ่ๆเนี่ยเดี๋ยวมีอีกฟีเจอร์หนึ่งย่านเสียงกลางผมมองว่าอาจจะน้อยกว่าย่านอื่นๆไปสักนิดนึงนะครับ เวลาเราฟังเนี่ยเราอยากได้แบบเสียงมิติที่มันครบๆพวกเสียง snare เสียง hi-hat เสียงเครื่องดนตรีเล็กๆน้อยๆเสียงประกอบอะไรเงี้ยแต่ครับแต่มันปรับได้คือในแอปเนี่ยเขาสามารถปรับได้แล้วปรับได้ออกมาก็โอเคเลยนะครับ เข้ากับ character ที่ผมอยากได้ก็คือผมเป็นคนที่ชอบเสียงทุกอย่างแบบ ครบ มิติครบ ฟังทุกอย่างแบบได้ละเอียด แล้วก็มีเบสที่มันอุ่นๆหน่อยอย่างนี้นะครับ ไม่ชอบเบสที่มันบวมจนเกินไป ซึ่งหูฟังเนี่ยค่อนข้างที่จะให้ได้นะฮะ ฟีเจอร์หนึ่งที่เขาให้มาด้วยนะครับ ก็คือตัว Spatial Audio นะครับ หรือว่าระบบเสียงรอบทิศทาง อันเนี้ยครับผมสิ่งที่ผมเซอร์ไพรส์มากก็คือว่าผมใช้ดูหนังดูซีรีส์ มันทำให้เหมือนอยู่ในโรงหนังเลย อันเนี้ยคือแบบชอบมากดูหนังสะใจมากผมลอง test กับหนังแบบเจมส์บอนด์007 ที่โดนยิงรุมยิงจากในรถอ่ะ โอ้โห เสียงปืนเสียงลูกกระสุนกระแทกรถอะไรเงี้ย มันแบบสะใจจริงๆ แล้วมันแบบมีความแบบ นึกออกปะเวลาเราดูหนังในโรงมันจะแบบตึกตักตึกตักแบบเสียงกระสุนกระแทกรถอ่ะ มันทำออกมาได้ดีเลยทีเดียว แล้วก็ได้ความกว้างได้ soundstage เหมือนเรานั่งอยู่ในโรงหนังอ่ะไม่เหมือนเราใส่หูฟังดูหนังอ่ะคือโอเคแหละ ไม่เปิดมันก็ดูได้ไหมดูได้สนุกเพลิดเพลินดี เก็บรายละเอียดต่างๆได้ดี แต่ยิ่งเปิดก็ยิ่งสนุกขึ้นฮะ ยิ่งดูหนังมันขึ้น อันนี้ดีมากๆเลยทีเดียว
Music mode. Game mode. Spatial sound.
ส่วนเรื่องการฟังเพลงมันก็จะเป็น feel เหมือนเราไปดูคอนเสิร์ตในแบบ live house ที่แบบว่าไม่ได้ใหญ่มากนะครับผมเสียงก็จะกว้างขึ้นนะครับกังวานขึ้นมีมิติมีอะไรที่มันแบบว่าเอ้ยรู้สึกแบบดนตรีสดมากขึ้นนะครับ
Spatial sound.
Don't give me this. Uh-huh, uh-huh. You know I wanna play right. I'll put up a good fight. You just give me the word. Uh-huh, uh-huh. You know I wanna play right.
Music mode.
Don't give me this. I'm gonna get back when I feel like.
แต่ไม่แนะนำให้เปิดโหมดเสียงรอบทิศทางกับการฟังพอดแคสต์เพราะมันจะทำให้แบบฟังไม่รู้เรื่องนะครับผมมันเสียงมันจะแบบว่าก้องกังวานไปหมดเลยถ้าพอดแคสต์เนี่ยไม่แนะนำแต่เพลงเนี่ยพอได้อยู่ส่วนหนังเนี่ยคือดีเยี่ยมเลยยกนิ้วโป้งให้เลยนิ้วโป้งนะดูดีๆนิ้วโป้งอีกอันที่ผมมองว่าเจ๋งนะครับคือตัว game mode เนี่ยผมมองว่าเขาไม่ได้แค่ลด latency นะครับผมคือ latency เนี่ยเขาปรับให้ต่ำใช่ก็คืออยู่ที่ 0.048 วินาทีหรือว่า 48 millisec นี่แหละก็คือถือว่าทำได้ดีเลยแต่อีกอย่างที่เขาเพิ่มเข้ามาใน game mode ก็คือมีการปรับเสียงให้เสียงกลางมันชัดขึ้นแล้วก็เป็นลดเสียงแหลมลดเสียงเบสลงเพื่อให้เราได้ยินเสียงฝีเท้าเสียงศัตรูเวลาเข้ามาใกล้ๆอะไรเงี้ยมันจะได้ยินตรงนั้นเนี่ยชัดขึ้นนะครับผมโดยรวมเนี่ยผมมองว่าเรื่องเสียงและระบบเสียงฟีเจอร์ที่เขาให้มาเกี่ยวกับเสียงการเสพสื่อเสพ entertainment เล่นเกมต่างๆครบเครื่องและทำได้ดีด้วยในราคา 1,499 บาทเรื่องต่อมานะครับที่อยากพูดถึงก็คือ Adaptive Noise Cancellation ก็คือตัวตัดเสียงรบกวน ตัวนี้ก็ทำได้ดีครับทำได้ดีแบบตัดเสียงได้เฉียบคมมากคือหูฟังตัดเสียงทุกวันเนี้ยมันแพร่หลายแล้วแหละไม่ว่าจะ rate ราคาไหนมีให้เลือกหมดไม่ถึงพันก็มี แต่สิ่งที่หาได้ยากก็คือตัดเสียงได้ดีด้วยและใส่แล้วไม่อึดอัดใส่แล้วไม่หูอื้อใส่แล้วไม่เหมือนดำน้ำอ่ะตัดเสียงแล้วก็รู้สึกสบายดีนะครับผมส่วนเรื่อง ambient mode ที่เขาใส่เข้ามาเนี่ยก็ทำได้ดีนะครับสามารถที่จะฟังเสียงรอบข้างได้อย่างชัดเจนโดยที่ไม่รู้สึกเหมือนฟังจากเสียงวิทยุอะไรสักเท่าไหร่คือหูฟังถ้าเกิด rate ราคาที่ไม่ได้แพงมากแล้วเปิด ambient sound อะไรอย่างเงี้ย มันจะรู้สึกเหมือนฟังจากวิทยุอ่ะมันจะแบบมันจะแปลกๆมันจะไม่ชัดแปลกๆอะไรเงี้ยแต่ผมมองว่าคุณภาพไมค์ที่เขาใช้ฟังเสียงจากข้างนอกอ่ะถือว่าคุณภาพดีทำให้เสียง ambient sound ที่เขาใส่เข้ามาเนี่ยค่อนข้างที่จะทำได้เป็นธรรมชาติอยู่พอสมควรเลยทีเดียวครับ และอย่างที่ผมบอกไปว่าที่รองตรงนี้เป็นแบบ memory foam อ่ะมันทำให้การซีลเสียงเนี่ยทำได้ดีด้วยนะครับทำให้ยิ่งเสริมประสิทธิภาพในการตัดเสียงรบกวนเข้าไปได้ค่อนข้างดีเลยทีเดียวฮะผมทำคลิปทดสอบไปด้วยนะครับถ้าเกิดว่าไปใช้โหมดตัดเสียงรบกวนในกลางเมืองที่ที่รถติดๆมีเสียงรบกวนเยอะๆเนี่ยจะเป็นยังไงเดี๋ยวลองไปดูกันครับ
Ambient sound.
Noise cancellation off. High noise cancellation.
อันนี้นะครับเป็นเสียงจากไมโครโฟนนะครับของหูฟัง Edifier H9 นะครับก็ลองฟังกันดูนะครับว่าเสียงเป็นยังไงบ้างนะครับเผื่อใครเอาไปใช้คุยงานไปซูมไป meeting นะครับผมในบ้านเวลาเรานั่งทำงานในบ้าน work from home หรืออะไรเงี้ยหรือว่าประชุมงานกันอะไรเงี้ยก็ลองดูกันนะครับว่าเสียงไมค์คุณภาพเป็นยังไงบ้างนะครับส่วนตัวผมมองว่าโอเคใช้งานได้ดีเลยทีเดียวฮะ อันนี้ก็ลองทดสอบไมโครโฟนใน ที่ร่มนะครับในร้านอาหารเพราะว่าเขาจะมีการเปิดเพลงด้วยก็ดูกันนะครับว่าเขาตัดเสียงเป็นยังไงบ้างนี่ผมลองพูดเผื่อใครจะเอาไปใช้แบบคุยงานในคาเฟ่ในร้านอาหารอย่างเงี้ยจะได้พอเข้าใจนะครับว่าเสียงไมค์มันเป็นยังไงนะฮะ ก็ตอนนี้นะครับกำลังเดินอยู่ ริมฟุตบาทเลยนะครับแถวสีลมนะฮะพอสีลมเลยก็มาทดสอบไมค์นะครับดูกันเลยว่าถ้าเกิดสมมติเราใช้หูฟังตัวนี้ พัฒนาอยู่นะครับผมมันจะ เป็นยังไงกันบ้างนะครับเสียงที่ออกมาหรือว่าการ ตัดเสียงอะไรเป็นยังไงนะครับผม
จริงๆนะครับ Edifier H9 เนี่ยยังมีฟีเจอร์ให้เล่นอีกเยอะเลยนะครับ สามารถเข้าไปเล่นได้ปรับเปลี่ยน Customize ได้ในแอป Edifier Connect ครับ เดี๋ยวไปดูคลิปสาธิตกันฮะ
อันนี้จะเป็นหน้าแอป Edifier Connect นะครับผมพอเข้ามาเนี่ยก็จะเห็นว่า จะมี 3 อย่างให้ปรับตรงนี้นะครับ ถ้าเกิดเราเข้าไปตรงนี้ Noise Cancellation Control ปุ๊บ ก็จะมีเลือกระดับได้จะเป็นสูงกลาง เป็นตัดเสียงลม หรือว่าจะเป็น ambient sound นะครับผมก็มาปรับจากตรงนี้ได้นะฮะ ตรงนี้ครับจะเป็น sound effect ก็คือจะเป็น preset sound นะครับ ก็คือจะมี classic กับ dynamic Dynamic เนี่ยจะเพิ่มเบสให้ลูกใหญ่ขึ้นมานิดนึงนะครับ ส่วน Classic ก็จะเป็นเสียงกลางๆทั่วไปนะครับผม แล้วก็จะมี Customize เราสามารถที่จะเข้ามาเพื่อปรับได้ อันนี้เป็น preset ที่ผมบอกไปก็คือว่าต้องการที่จะให้มัน มีเสียงกลางเพิ่มขึ้นหน่อย แล้วก็มาดันขึ้นตรงนี้ได้นะครับผม ส่วนตรงนี้ Sound Mode ครับ เข้าไปปั๊บจะเป็นโหมดการใช้งานนะครับ ก็คือจะมี Music มีเกม แล้วก็จะมี Spatial Sound นะฮะ นี่เราก็เลือกโหมดได้ ตัวไอคอนก็จะเปลี่ยนตามโหมดที่เราเลือกนะครับ อยากให้ดูตรงนี้อันครับ ก็คือตรง Setting ฮะ พอเราเข้าไปเนี่ยนะครับ มันก็จะมีอะไรต่างๆให้เราเลือกมากมาย มี Prompt Volume ก็คือปรับเสียงสั่งการ ในหูฟังได้นะครับ Find My Product อันนี้ดีมาก สมมุติถ้าเกิดผมกด Search ก็จะมีเสียงให้เรารู้ว่าเราเก็บหูฟังไว้ที่ไหนนะฮะ ซึ่งเมื่อกี้เห็นไหมเขาจะเขียนเลยว่าอย่ากดเล่นตอนที่ใส่หูฟังอยู่นะครับ เพราะว่าเสียงมันดังมากเดี๋ยวจะทำลายแก้วหูได้ ต่อไปครับ Control Setting ตรงนี้ก็คือเราสามารถที่จะตั้งค่า ปุ่มได้นะครับ ว่าอยากให้ กดกี่ครั้งเป็นเปลี่ยนอะไรนี่ press double press นะครับอย่าง press ก็จะเลือกได้เป็นแบบ sound control ว่าแบบว่าให้เป็นตัดเสียงรบกวนให้เป็น ambient หรือว่าปิด noise cancellation นะครับ ตัวนี้นะครับที่ผมตั้งไว้ก็คือใช้เป็น default ตั้งค่าของโรงงานเลยก็คือว่า sound control กด 1 ครั้ง sound mode กด 2 ครั้งนะครับผมซึ่ง ถ้าดูจากรูปตรงนี้คือเราจะตั้งได้แค่ปุ่มเดียวนะครับ ก็คือปุ่มนี้ ปุ่มตรงนี้จะตั้งไม่ได้นะครับผมจะตั้งได้แค่ปุ่มนี้อย่างเดียวนะฮะก็ลองเข้ามาเล่นกันได้ครับ ผมมองว่ามีอะไรให้ปรับเล่นอีกเยอะเลยฮะ
นอกจากนี้นะครับ หูฟัง Edifier H9 ยังเชื่อมต่อได้ถึง 2 อุปกรณ์พร้อมกันเลยนะครับผมก็คือมีโหมด Dual Connection มาให้ด้วยนะฮะ จะเชื่อมต่อทั้งสมาร์ทโฟนหรือว่าทั้ง MacBook Laptop อะไรอย่างนี้ไปด้วยกันก็ได้นะครับ
ทีนี้นะครับมาพูดถึงเรื่องข้อสังเกตกันบ้างนะครับ Product ต่อให้ดีแค่ไหน ก็ต้องมีจุดสังเกตกันบ้างถูกไหมฮะ รุ่นนี้ครับผมจุดสังเกตแรกเลยเนี่ยผมมองว่าเรื่องของไมโครโฟน คือไมโครโฟนเนี่ยนะครับคุณภาพเขาก็ไม่ได้แย่ครับ มันก็ใช้งานได้นะฮะ จะเป็นในร่มกลางแจ้งก็โอเคอยู่นะครับผม แต่สิ่งหนึ่งที่ผมอยากจะให้เพิ่มเข้ามาในรุ่นหน้านะครับก็คือจำนวนไมค์ฮะ คือเราจะเห็นว่า ไมโครโฟนจะมี ตัวเดียวตรงนี้ใช่ไหมครับ เราก็จะใช้การตัดเสียงใช้อัลกอริทึมเนี่ยจากการ ใช้ไมค์รอบๆตัวหูฟังในการตัดเสียง ซึ่งถ้าเกิดรุ่นหน้าเนี่ยเพิ่มเป็นแบบว่า2ไมโครโฟนอ่ะข้างละอันอ่ะคือจะ ดีงามมาก เสียงจะเฉียบคมหมดจดเลยทีเดียวนะฮะ และอีกอย่างนะครับที่ผมมองว่าถ้ามีเนี่ยจะดีมากเลยก็คือ ตัวเสียบสายหูฟัง 3.5 นะฮะ ตัวแจ็คเสียบสายเนี่ย ถ้ามีออกมาเนี่ยจะดีมากเลย เพราะอะไรครับ 1 บางทีเราอยู่บ้าน เราไม่ได้อยากใช้ตัวแบตเตอรี่ของเขา อยากจะเก็บแบตเตอรี่เอาไว้ออกไปใช้ข้างนอกให้มันเยอะๆนะครับผมเราก็อยากที่จะเสียบสายใช้แทนนะฮะ 2 ก็คือมันมี HiResAudio ครับ เราอยากได้คุณภาพเสียงที่มันเต็มที่ 100% นะในบางทีที่แบบว่าเราอยู่ในที่ที่มันแบบพร้อมไม่ได้แบบว่าจะต้องไร้สายขนาดนั้นเสียบสายได้ไม่ติดอะไรก็อยากเสียบสายเพื่อให้ได้คุณภาพเสียงอะไรที่มันดีขึ้นนะครับ สุดท้ายครับอันนี้เป็นข้อสังเกตที่ค่อนข้างที่จะเฉพาะตัวนิดนึงครับ ก็คือเรื่องของขนาดครับ ผมมองว่าถ้าเกิดเป็นคุณผู้หญิงซื้อใช้เนี่ยจะชอบมากคือขนาดกำลังดี น้ำหนักเบาด้วย เวลาใส่เวลาคล้องคออะไรเงี้ยก็ค่อนข้างที่จะทำได้กระชับดีเลยทีเดียวนะครับ ไม่เทอะทะเกินไป แต่สำหรับผมที่เป็นคนที่คอใหญ่ หัวใหญ่อย่างนี้ ถ้าใส่เงี้ยไม่เป็นไรหรอกอ่ะผมยืดให้ดูยืดประมาณอย่างนี้ แล้วก็ใส่เข้าไป มันก็โอเคอยู่นะครับประมาณนี้ก็ใส่สบายดีแต่พอเวลาผมเอามาคล้องคองี้ปุ๊บ เนี่ย มันกดคอไปหน่อยนะฮะเรื่องขนาดเนี่ยสำหรับผมนะผมจะชอบตัว Edifier WH950NB มากกว่าคือตัวท็อปของเขาเนี่ยขนาดจะค่อนข้างพอดีกับตัวผมมากกว่าแต่ถ้าเกิดรุ่นเนี่ยยังใช้งานได้ครับแต่ว่าถ้าเกิดสมมติผมถอดใช้เนี่ยสมมุติถ้าเป็นคุณผู้ชายแบบผมเนี่ยที่แบบหัวโตคอใหญ่หน่อยอะไรอย่างเงี้ยเวลาใส่เข้าไปปุ๊บ แล้วจะถอดออกก็คือถอดออกเลยครับ แล้วก็วางไว้ที่โต๊ะเลย จะเหมาะกว่าเพราะว่าถ้าเกิดอย่างที่เห็นเมื่อกี้พอเอามาคล้องที่คอปุ๊บมันไปดันคอนะฮะแต่คุณผู้หญิง คุณใช้เลยครับไม่มีปัญหาเลยครับขนาดมันกำลังดีไม่ใหญ่จนเกินไปนะครับพับได้ด้วย เก็บใส่กระเป๋าถือกระเป๋าแบบสะพายข้างอะไรเงี้ยสบายๆนะฮะสุดท้ายครับป้ายยามาถึงจุดนี้แล้วใครที่อยากได้นะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ใน description นะครับแล้วก็ขึ้นให้ตรงนี้ด้วยนี่ตรงมุมตรงนี้ แล้วก็ description ด้านล่างนะครับลองไปกดไปตามกันได้ครับผม นักเรียนนักศึกษาพนักงานออฟฟิศใช้ได้หมดครับผมไม่รบกวนเงินในกระเป๋าสตางค์จนเกินไปด้วย 1,499 บาทรีบไปจัดกันนะฮะวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ